เขียนว่าไปทำอะไรกับหน้าบ้างคะเปลี่ยนไปเยอะ เห็นแล้วโมโหมากๆที่แบบมาขออนุญาตหนูก่อนคนดูครึ่งล้านอะ แล้วก็โดนด่าเลยว่าหน้าอย่างเงี้ยไม่ได้ทำแค่โบท็อกซ์แล้วน่าจะไปทุบกรามอะ หนูไม่ได้ทำพี่เขาก็ขอโทษแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เปียโนณิชาภัทรน้อยอย่างหนักเมื่อโดนชาวเน็ตขุดภาพในอดีตมาเทียบกับปัจจุบันแถมยังแซะอีกด้วยว่าทุบมาทางหน้าจะคอมเมนต์อะไรก็นึกถึงใจหนูกันนิดนึงเรียกได้ว่าจู่ๆเนี่ยก็ถูกดราม่าซะอย่างนั้นค่ะสำหรับเปียโนณิชาภัทรสาวสวยหวานใจของพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มนิกกี้ณฉัตรหลังถูกชาวเน็ตเนี่ยขุดภาพใบหน้าสมัยก่อนมาเทียบกับใบหน้าปัจจุบันแล้วมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักบางรายเลยแซะแรงว่าหน้าแบบนี้ทำศัลยกรรมทุบหน้ามาทั้งหน้าล่าสุดค่ะทางด้านสาวเปียโนณิชาภัทรก็ไม่ขอโทษโดยระบายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นขณะไลฟ์สดอยู่นั่นเองค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
เขียนว่าไปทำอะไรกับหน้าบ้างคะเปลี่ยนไปเยอะมากหนูจะบอกนะคะว่ามันมีแบบวิดีโอนึงที่หนูแบบเห็นแล้วโมโหมากๆคือไม่ได้แบบรับไม่ได้ได้การ consent เลยคือไม่ได้แบบมาขออนุญาตหนูก่อนหรืออะไรเลยตื่นมาหนูก็ตกใจเพราะคนดูครึ่งล้านอะแล้วหนูก็โดนด่าเลยว่าหน้าอย่างเงี้ยไม่ได้ทำแค่โบท็อกซ์แล้วน่าจะไปทุบกรามอะไปเหลากรามคือหนูไม่ได้ทำเด้อหนูฉีดโบท็อกซ์จริงๆแล้วที่ฉีดอันนั้นคือเป็นปีแล้วแต่เขาเพิ่งเอารูปมาลงเพราะแบบอาจจะเห็นกระแสมั้งคะ แต่ว่าจริงๆแล้วหนูก็ได้มีการหลังไมค์ไปแล้วแล้วก็พี่เขาก็ขอโทษแล้วอะไรอย่างงี้ แต่หนูไม่ได้ทุบกรามอะไรอย่างนั้นนะ คือฉีดโบท็อกซ์จริงๆอะแล้วตอนเด็กๆแบบเป็นวิดีโอเด็กๆอะค่ะแก้มเยอะหนูก็ยังมีแก้มอยู่แล้วก็หน้าหนูอะ อีกแล้ว request อีกแล้ว หน้าหนูก็คือไม่ได้เล็กนะคะทุกคนหน้าหนูอะ ก็ยังใหญ่อยู่แล้วหนูก็ยัง insecure แล้วก็แบบไม่มั่นใจกับแก้มหนูตลอดอะหนูไม่ได้แบบ หน้าเลี้ยวเรียวอะไรตัวจริงก็ไม่ใช่เลย แต่แบบโดนคนคอมเมนต์แบบน่าเกลียดมากหนูอ่านแล้วแบบโอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูพึงพอใจกับหน้าหนูณตอนนี้นะคะ แต่ก็อยากฉีดอีกนิดนึงอะ แต่พี่นิกกี้แบบพอแล้วพี่โนน่าจะเป็นตุ๊กตาบายแล้ว <laughs> พอนะน่ารักแล้วอย่างนั้นเลยอะ <laughs> ตลกมากเลยพี่อีพาหนูไปฉีดหน่อยดิ <laughs> ทุกคนอาจจะบอกแบบกว่าคนคนนึงจะแบบสดใสได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแบบเวลาเราคอมเมนต์อะไรเราก็แบบคิดถึงจิตใจเขานิดนึงนะคะเพราะว่าทำไมถึงต้องมานั่งแบบ ดึงความสดใสของคนอื่นลงอะมันไม่ได้แบบเกิดมาแล้วสดใสเลยอะ like ทุกคนก็ผ่านอะไรมาตั้งเยอะ
อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็มีเหล่าบรรดาแฟนๆเนี่ยต่างเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกับสาวเปียโนกันอย่างยกใหญ่กันเลยทีเดียวละค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็กลายเป็นประเด็นที่เรียกได้ว่าไม่น่าเป็นประเด็นเลยก็ว่าได้นั่นเองค่ะกับที่ชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาบูลลี่เข้ามาแซะเข้ามาต่อว่าถึงวิพากษ์วิจารณ์ใบหน้าในอดีตเอามาเทียบกับปัจจุบันนั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าตัวก็ขอไม่ทนออกมาระบายความในใจขณะไลฟ์สดนั่นเองค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เผยว่าจะทำอะไรจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็นึกถึงใจกันบ้างนึกถึงใจหนูกันนิดหนึ่งนะคะ แน่นอนว่าเรื่องของการบูลลี่เนี่ยก็สมัยนี้แล้วยุคนี้แล้วก็อย่าบูลลี่กันเลยนะคะคุณทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับสาวเปียโนหวานใจของหนุ่มนิกกี้กันด้วยนะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ